วิชาวิทยาศาสตร์ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ เรื่องความยืดหยุ่นของวัสดุ จัดทำโดยคุณครูไข่มุกภาคภูมิ วัสดุที่มีการเปลี่ยนแปลงรูปร่างเมื่อมีแรงมากระทำ และเมื่อเราหยุดออกแรงกระทำวัสดุนั้นกลับไปสู่สภาพเดิมได้ เราเรียกวัสดุนั้นว่ามีสภาพยืดหยุ่นค่ะ จากในภาพนี้คือยางรัดของ ยางรัดของนี้นะคะ เมื่อเราออกแรงกระทำจะมีสภาพเปลี่ยนไปจากเดิม จะมีขนาดยาวขึ้นนะคะ รูปทรงก็เปลี่ยนแปลง แต่เมื่อเราหยุดออกแรงกระทำกับยางเส้นนี้ เด็กๆคิดว่าเกิดอะไรขึ้นคะ ยางกลับสู่สภาพเดิมใช่ไหมคะ เป็นวงกลมเหมือนเดิม เดี๋ยวสักครู่หนึ่งเราจะทำการทดลองกันนะคะ เรื่องสภาพยืดหยุ่นของวัสดุนี้นะคะ ก็สรุปว่ายางอันนี้มีสภาพยืดหยุ่น เพราะเมื่อหยุดออกแรงกระทำแล้วกลับสู่สภาพเดิม ในภาพนี้คือโซฟาสำหรับนั่งนะคะ เรามักจะไว้ในห้องรับแขก ถ้าเรานั่งลงบนโซฟานี้ เด็กๆคิดว่าเกิดอะไรขึ้นคะ โซฟาก็จะบุ๋มลงไปใช่ไหมคะ จะเปลี่ยนสภาพบุ๋มลงไปตามน้ำหนักของเรา และถ้าเราลุกขึ้นล่ะคะเด็กๆ รอยบุ๋มบนโซฟาก็จะเด้งหายไปแล้วก็จะเรียบเหมือนเดิมนะคะ กลับสู่สภาพเดิมนั่นเองเมื่อเราหยุดออกแรงกระทำ แสดงว่าโซฟานี้มีสภาพความยืดหยุ่นค่ะเด็กๆ ในภาพนี้คือสปริงนะคะ สปริงมีความยืดหยุ่นไหมคะเด็กๆ ถ้าเราลงดึงสปริงออกแรงดึงสปริงก็จะยืดยาวออกไปใช่ไหมคะเด็กๆ แต่ถ้าเราหยุดออกแรงดึงสปริงล่ะคะ เราปล่อยสปริงก็จะกลับมาเป็นสภาพเดิมใช่ไหมคะ ก็แสดงว่าสปริงนี้มีสภาพความยืดหยุ่นค่ะ ในภาพนี้คือยางรถยนต์นะคะเด็กๆ ยางรถยนต์นี่ก็คือการที่เราเอาคุณสมบัติด้านความยืดหยุ่นของวัสดุมาใช้ประโยชน์ เพราะถ้ายางรถยนต์มีความยืดหยุ่นก็จะรองรับแรงกระแทกต่างๆได้ดีนะคะ ทำให้เรานั่งได้อย่างสบายเลยค่ะเด็กๆ อันนี้ก็เอาคุณสมบัติด้านความยืดหยุ่นของวัสดุมาใช้ประโยชน์นะคะ ทำปากกาค่ะ ในปากกาก็จะมีสปริง ซึ่งมีความยืดหยุ่นเวลาเรากดปึ๊บอ่าปากกาออกมาให้เราใช้เวลากดทีปึ๊บอ่าปากกาเด้งกลับไปอ่าเก็บไส้ปากกาได้เห็นไหมคะ เราสามารถใช้ประโยชน์จากคุณสมบัติของวัสดุด้านความยืดหยุ่นได้ค่ะ อ่าอันนี้เราทดลองเรื่องความยืดหยุ่นของวัสดุนะคะ ในภาพนี้คือฟองน้ำ เวลาเราเอานิ้วกดปึ้งลงไปฟองน้ำบุ๋มใช่ไหมคะอ่าภาพต่อไปพอเราหยุดออกแรงกระทำเราเลิกใช้นิ้วกดเราปล่อยนิ้วออกจากฟองน้ำเป็นไงคะฟองน้ำเด้งดึงกลับสู่สภาพเดิมเรียบเลยค่ะแสดงว่าฟองน้ำก็เป็นวัสดุที่มีสภาพยืดหยุ่นนะคะจากในภาพนี้นะคะเด็กๆในภาพนี้มีวัสดุที่มีคุณสมบัติด้านความยืดหยุ่นหลายอย่างเลย แล้วเราก็นำคุณสมบัตินี้มาใช้ประโยชน์เช่นทำรองเท้าฟองน้ำลูกโป่งยางลบ ยางรถยนต์นะคะ วัสดุเหล่านี้มีสภาพความยืดหยุ่นค่ะจากภาพจากภาพนี้นะคะเป็นการทดลองคุณสมบัติด้านความยืดหยุ่นของวัสดุเด็กๆจำได้ไหมคะวัสดุที่มีคุณสมบัติด้านความยืดหยุ่นเมื่อเราออกแรงกระทำแล้วมันจะเปลี่ยนสภาพแต่ถ้าเราหยุดออกแรงกระทำมันจะกลับสู่สภาพเดิมนะคะในภาพนี้เอานิ้วกดฟองน้ำฟองน้ำบุ๋มพอเราไม่เอานิ้วกดฟองน้ำก็กลับสู่สภาพเดิมเรียบแต่ดินน้ำมันไม่มีสภาพความยืดหยุ่นเลยเมื่อเราเอานิ้วกดลงไปเป็นรอยบุ๋ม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 พอเราหยุดออกแรงกดทำไมคะก็ไม่กลับสู่สภาพเดิมค่ะยังเป็นบุ๋มเป็นบุ๋มอยู่เลยแสดงว่าดินน้ำมันไม่มีคุณสมบัติด้านความยืดหยุ่นนะคะฟองน้ำค่ะมีคุณสมบัติด้านความยืดหยุ่นในภาพนะคะคือลูกโป่ง ลูกโป่งเป็นวัสดุที่มีสภาพความยืดหยุ่นนะคะ เมื่อเราเอาอากาศหรือเป่าลมเข้าไปลูกโป่งก็จะพองใหญ่ขึ้นเห็นไหมคะ ถ้าเราเอาลมออก ถ้าเราเป่าไม่นานนะคะ แล้วเราเอาลมหรืออากาศออกจากลูกโป่ง ลูกโป่งก็จะกลับสู่สภาพเท่าเดิม แต่ถ้าเราเอาอากาศหรือลมไว้ในลูกโป่งนานๆ แล้วเราก็ค่อยปล่อยลมออก ลูกโป่งก็ไม่กลับสู่สภาพเดิมนะคะอาจจะยังขนาดใหญ่ ไม่เหมือนสภาพเดิม เรียกว่าเสื่อมสภาพความยืดหยุ่น หรือหมดสภาพยืดหยุ่นนั่นเองนะคะ เพราะเราออกแรงกระทำกับมันนานไปหน่อยค่ะ มันเลยหมดสภาพยืดหยุ่นเลย เหมือนกางเกงของเราอะค่ะ กางเกงที่เป็นยางยืดน่ะ พอเราใช้ไปนานๆ เป็นไงคะ พอใส่แล้วก็หลุดลงไปกองที่ตะตุ่ม เพราะว่ายางยืดนั้นหมดสภาพยืดหยุ่นแล้ว เราก็ต้องหายางยืดมาใหม่ หรือซื้อกางเกงตัวใหม่เป็นต้นนะคะเด็กๆ ของเล่นในภาพนี้เรียกว่าแทมโพลีนนะคะ เราได้นำคุณสมบัติด้านสภาพความยืดหยุ่นของวัสดุมาใช้ทำเป็นของเล่นด้วยเห็นไหมคะ ความยืดหยุ่นนี่มีประโยชน์หลายอย่างนะคะ ทำของใช้ก็ได้ ทำของเล่นก็ได้นะคะ ทำยางรถยนต์ให้เราเดินทางไปที่ต่างๆก็ได้นะคะ ประโยชน์ของสภาพความยืดหยุ่นของวัสดุค่ะ จบแล้วค่ะเด็กๆ เรื่องคุณสมบัติของวัสดุในด้านความยืดหยุ่นนะคะ เด็กๆอย่าลืมทำงานส่งครูไข่มุกนะคะ คุณครูรอตรวจงานอยู่ค่ะ บ๊ายบาย พบกันใหม่คลิปหน้าจากครูไข่มุกนะคะเด็กๆ